มิวมิว คนนั้นก็หล่อ น้องคนนั้นก็หล่อมึง คนนึงก็ขาวหล่อชิบหายเลยมึง
กูละเบื่อมึงจริงเลยมึงนี่เห็นใครก็หล่อไปหมดเลยเนาะ
ขาวหล่อกูเอาหมดแหละ
โอ้โห หล่อ
อีมิวฟังก่อนสิ อีมิว มิว เหม่อจังเลยนะเนี่ย มิว
มึงพูดอะไรไม่ได้ยินอ่ะ
ก็มึงเหม่ออ่ะ
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่น
เฮ้ยฟอขึ้นเรียนกันเถอะได้เวลาแล้วเนี่ย
เฮ้ยแป๊บนึงนะกูปวดท้องมากเลยเนี่ยตู้หลังจะพังแล้วเนี่ย เอาฝากโทรศัพท์ก่อน
เออรีบไปรีบมานะเว้ยเดี๋ยวขึ้นสาย เชี่ยเหรอ
มาขึ้นเรียน
โทรศัพท์มึง พี่นนท์ขอนัดพี่โฟกทำไมวะ หรือว่าเขาจะคุยเรื่องเรา หรือว่าพี่เขาเป็น
เชื่องช้าเหลือเกิน เข็มนาฬิกาที่เดินเชื่องช้าเหลือเกิน ทุกคืนทุกวันที่ผ่านปวดร้าวเหลือเกิน มันร้าวถึงในจิตใจทุรนทุราย เมื่อเธอแสนไกล ก็มันทรมานเมื่อเธอต้องไปอยู่แสนไกลไกลจากตัวฉันไม่ว่าเป็นที่ใด ส่งความรักไป ให้รั้งตัวเธอคืนมา เวลามันแสนนานเหลือเกิน
มึงชอบกันทำไมไม่บอกกู
เมื่อไม่มีรังเคียงกับใจ
มึงเป็นแบบนี้ทำไมไม่บอกกูไอ้เหี้ยสายเลย
เวลาจะหมุนนานสักเท่าไรกว่าจะพบเธอ
มิว
พี่นนท์มาได้ไงอ่ะ
อ่ะพี่ให้
พี่ไม่ได้ชอบโฟกเหรอ
อันที่จริงอ่ะที่พี่เข้าหาโฟกอ่ะ พี่อยากรู้เรื่องของมิว
แล้วเรื่องที่ห้องน้ำล่ะ
มันเป็นอุบัติเหตุ อันที่จริงอ่ะพี่ชอบมิวนะ
แม้เราไกลห่างกันจากกันฉันและเธอเข้าใจ ถึงไกลกันเพียงไรในใจ